อ๋อ
เนี่ยกลมๆเนี่ยกลมๆเนี่ย
อืม
ครับ
เนี่ยคล้ายๆครับนั่นแหละเม็ดมันนะดำๆนะข้างในข้างในมันเป็นสี่สี่เม็ด
เหมือนไอ้เนี่ยนะเนี่ยนะ
สามเม็ดสี่เม็ด
อ๋อมัน
เหมือนเม็ดผักบุ้งนะครับ
นี่เหมือนเม็ดผักบุ้ง
อ๋อส่วนไหนมันจะไปหมดแล้วเนาะ
ครับมันโดนไฟครับเนี่ยทำไมโดนไฟไปยังอยู่ไฟสดๆอยู่
แต่การโดนไฟอาจจะช่วยทำให้มันดีดไปได้ไกลขึ้น
เนี่ย โอ้โหเสียดาย มาไม่ทัน
เพราะต้นไม้บางอย่างถ้าไม่โดนไฟก็ไม่งอกนะ
ฮะเอาอย่างนั้นไง
เอ่อพวกมะค่าพวกอะไรบางที
เออ
เราไม่ทำแผลมันไม่โดนไฟไม่โดนอะไรหน่อยก็ไม่ขึ้นงอก
อืม
มันต้องมีไฟช่วย
โอ้ยนี่ไฟป่า <laughs> นี่ไฟป่าดูไฟป่าธรรมชาติมันเลยนี่อ่ะ ลองไปพอดูเนาะส่วนขึ้นนะ โอ้เสียดายจะพามาดูต้นสดๆเท่าไหร่แล้ว
พายอดมานี่เอ่อเป็นที่หวังได้ครับ พาผมมานี่ลูกผีลูกคนเท่ากันครับ
ถ้าขึ้นก็ขึ้นเลยนะเม็ดมันเนี่ยนะ
ถ้ายังไม่ตาย <laughs> เม็ด
อืมถ้ามันยังไม่โดนไฟลวกไฟสุกซะก่อนนะเนาะ ต้นไม่ตายครับต้นไม่ตายต้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวแตกอย่างนี้ โอ้ เสียท่าเลย หมาหวังจะเอาลูกเออตอนที่มันเป็นสดๆอยู่เลยเนี่ยเนี่ย ปีปีนี้ไฟป่าเข้าเข้าก่อนไวจัด ไฟป่าเข้าไวจัด บริเวณเนี้ยป่ามันเยอะไอ้ป่าเนี้ยมีเยอะ ถ้าถ้าไฟไม่ไม่ลวกแล้วจะเห็นเกลื่อนเลยเวลาสดๆอ่ะ
ครับ ครับ
ไปที่ที่ที่โน่นก็ยิงเยอะ
อันนี้คือกำลังมาเฟียนะ
นี่กำลังรับเพียที่ตอนนั้นที่ที่เขาน้ำอุ่น เขาน้ำเพชรหมดเลยครับพวกเอามาเหมาไปขึ้นเอาลง
อืม
คอมัน พวกใครเหมาชาวบ้านบอกโอ้โห มันทำไมเอาไปกันเยอะๆกันนะเขาบอกเขาไปเข้าโรงงานเหมือนกันนะ
เวลาใช้ก็ใช้ต้นเนี่ยครับเอา
เนี่ยลำต้นเราปลูกแล้วตัดแหวกแต่ต้นธรรมดาแล้วตอมันก็จะแตก ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ไม่สูญพันธุ์ ดูนะครับมันขึ้นกับหิน มันชอบกับหินที่ดินทรายเหมือนกันแต่ตัวเนี้ย
ครับ
มันชอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วทน ไฟไหม้ข้างบนตายแต่เดี๋ยวเงามันแตกอ่ะมาดูนะไอ้พวกเนี้ย ถ้ามันนะงัดเอาได้นะ เวลาเวลาหน้าโน้นแต่ถ้าคอย เงาเยอะ ลงทดสอบประกาศ แย่งเลยการใช้มันจะให้ดูใบสักหน่อย แล้วต้นแห้งสิ อย่างนี้หรอ เนี่ยขึ้นไปบนเนินโน้นกับทางนั้นเลยนะไอ้เนี่ย เจอแค่นี้แหละงั้นอ่ะมันเป็นท่อนแห้งซะแล้ว ยาเย็น เวลาทำยาก็ให้ลูกชายนั่นแหละเนี่ยเนี่ยอย่างนั้นเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยช่วงมัน